ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าความมีมนุษยสัมพันธ์ หรือปฏิสันถาน ยิ้มให้ ทักทาย พูดจา และเมตตาเอื้ออาทร เป็นศิลปะแห่ง การปฏิสันถานของผู้คน แม้พระสงฆ์ ก็ยังต้องบอกเลยว่าต้อง ต้องทักโยมนะ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับญาติโยม แม้มิฉะนั้นแล้วจะลำบาก หากว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์ ดังเช่นพระเถระรูปหนึ่ง นามว่าพระสมุสิทธิศักดิ์ ทิตะสุทธิ แห่งวัดเก่าเขาน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นพระที่ ใช้หลักห้าสอ ในการบริหาร สะอาด สะสาง สะดวก หมายถึงว่าที่วัด ท่านสะสางของต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วออกให้หมด แล้วทำวัดให้สะอาด ทำวัดให้สะดวก ทำวัดให้สบาย สำคัญที่ ทำวัดให้ ร่มรื่นดังกล่าว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นมาตรฐานของชีวิต คนใดก็ตามแต่ ผู้ใดก็ตามแต่ สามารถทำสิ่งต่างๆที่ให้เกิดขึ้น ดีที่สุด ใครไปมาก็เกิดความเคารพนับถือ เกิดความศรัทธา เป็นที่มาของ คหบดีชาวพม่า เห็นแล้วเกิดศรัทธา บริจาคเงินจำนวน แปดล้านบาท ในการดูแล ในการรังสรรค์ ในการบูรณะบำรุงปฏิสังขรณ์ต่างๆ ของวัด ทำให้เจริญรุ่งเรืองเสมอเสมอ ประกอบกับ ความคิด เขาเรียกว่า มองการไกล บินสูงมองไกล ใจกว้างดังกล่าว ท่านพระสมุ สิทธิศักดิ์ไปดูสถานที่ต่างๆ เห็นควรจะมาพัฒนาวัดอย่างไร ก็ไปดูที่โน่นบ้างที่นี่บ้างก็พัฒนาวัด ให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพระนอนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ โบสถ์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาลาก็ดี พัฒนาให้เกิดความ เป็นระเบียบเรียบร้อยดูดี ยิ่งไปกว่านั้น ความมีมนุษยสัมพันธ์ทักทายญาติโยมที่ไปที่มา ใครจะไปใจมาต้องผ่านเจ้าอาวาส หมายถึงว่าเจ้าอาวาส นั่งอยู่ตรงนั้น ทักทายญาติโยมทุกคนเสมอ มาจากไหนโยม มาไหว้พระใช่ไหม ขอเจริญพรนะ ไหว้พระเรียบร้อย ถามสารทุกข์ถูกดิบ น้ำตรงนี้นะ มีน้ำทานตรงนี้ อาหารทานตรงนี้นะ แล้วก็ บริการอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการจะดูภาพเหมือน ดูสิ่งต่างๆภายในวัด ก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ต้องขออนุโมทนา ท่านสมุสิทธิศักดิ์ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านได้มีโอกาส นั่นก็คือว่าสร้างเจดีย์ สี สองลักษณ์ เจดีย์ที่มีอยู่ ก็งดงามพอสมควรแต่ทำเจดีย์ให้งดงามยิ่งไปกว่านั้นอีก ขอประทานนาม กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านให้นามว่าเจดีย์สีสองลักษณ์ หมายถึงว่า ทั้งพม่าและไทย คาบเกี่ยว ด้วยอาศัยพุทธศาสนาเป็นที่มาของความรัก เป็นที่มาของความเอื้ออาทรเพราะมีชาวพม่าอยู่ จำนวนมากดังกล่าว นอกจากนี้ ก็ขอพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุต่างๆไปบูชา ในเจดีย์ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นที่มาของศรัทธา ที่เกิดขึ้นกับท่านพระครู สมุสุทธิศักดิ์ที่หลายๆคน ไม่ว่าเป็นคนไทยก็ดีคนพม่าก็ดีศรัทธาและนับถือดังกล่าว ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่สะอาด ทำวัดให้สะอาดไปด้วย ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่มีระเบียบทำวัดให้มีระเบียบไปด้วย ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่มีอัธยาศัยจะไมตรีดีทำผู้คนให้มีอัธยาศัยไมตรีไปด้วย สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพระลัง